ก็อย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับ แต่แน่ๆครับเราต้องการได้เชื้อราเนาะแล้วก็ทำให้ต้นไม้เครียดเร็วด้วย
ครับ
แล้วก็ ทำให้รีดน้ำออกจากใบในจังหวะที่ใบเขียวเข้มแบบนี้นะครับเริ่มเขียวเข้มเนี่ยใส่ได้เลยอันนี้เราก็เติมปุ๋ยเนาะ ศูนย์ห้าสองนะครับ
คุยก็ใส่โลนึงเหมือนกันใช่ไหม
โลนึงครับโลแค่โลเดียว ทำเพื่อนๆดูนะครับทำเพื่อนๆดู นี่ทำให้ดูครับเพื่อนๆเราก็บอกไปแล้วบอกไปตลอดและไลฟ์สดเราก็บอกนะครับ จะให้เพื่อนๆเห็นว่าเราทำจริงเนาะทำจริงแล้วเราก็ ไม่ใช่ว่าบอกเขาทำเราไม่ทำ นะ สิ่งที่บอกก็ทำแล้วได้ผลนะครับ เราไม่ต้องใช้อะไรกันเยอะตอนนี้ สามเกลอก็ไม่ได้ใช้นะครับสามเกลอก็ไม่ได้ใช้ แต่ ตัวที่ผมขาดไม่ได้จริงๆคือตัว ตัวแคลเซียมโบรอนนะผมต้องใช้ของผมตลอดนะครับ แคลเซียมโบรอนฮะ แคลเซียมโบรอนก็ใส่หนึ่งลิตรครับหนึ่งลิตร